ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะมา สอนวิธีการเล่น MotoGP 22 นะครับหรือว่าปี 2022 นั่นเองนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับกับ การเล่นเกม MotoGP นะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการเล่นโดยใช้จอย Xbox นะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายปุ่มด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นโหมดด่วนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเลือก <coughs> ก็เข้ามาเลือกก่อนนะครับว่าจะใช้เป็นนักเตะนักแข่ง คนไหนนะครับ ก่อนอื่นก็มาเลือกไรเดอร์นะครับว่าเราจะเลือกเป็นใครนะครับ MotoGP อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตไม่ได้อัปเดตเป็นตัว เวอร์ชันล่าสุดนะครับ พอดี อันนี้ผมเล่นแบบออฟไลน์นะครับเครื่องนี้ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็เลยไม่ได้อัปเดต วันนี้ขอเล่นเป็นทีม ไหนดี เอาแชมป์ MotoGP ปีล่าสุดแล้วกันนะครับก็คือ ฟรานเชสโก บัญญายานะครับ จากนั้นก็เลือกสนามครับสนามผมจะเลือกเป็นสนามช้างแล้วกันนะครับสนามช้าง โดยการเลือกที่ธงชาติไทยนะครับ ตัวเลือกการแข่งขันนะครับแข่งที่7รอบ ความยาก เดี๋ยวขอเลือกเป็นง่ายไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะทำเป็นโหมดสอนนะครับ ตำแหน่งที่สตาร์ทขอเป็นอันดับหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เลือกได้นะครับเลือกได้บทลงโทษเป็นยังไงกราฟิกเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับกด เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็กด O ออกมาครับกดตัว B นะครับตัว B ออกมา กดตัว B ออกมาอีก ฟรานเชสโก บัญญายา โหมดง่าย 20% นะครับแล้วก็กดเริ่มกลางปีได้เลย อันนี้ให้ไปเริ่มที่ แข่งขันวันจริงเลยนะครับปกติ จะมี FP1 FP2 Q1 Q2 อุ่นเครื่องแล้วก็วันแข่งจริงนะครับถ้าเราอยากจะ ผ่านพวกนี้ไปก่อนเพื่อจัดอันดับในการออกสตาร์ทเนี่ย ก็เลือกให้มันเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่ากรณีนี้คือผมจะไปวันแข่งจริงเลยนะครับวันแข่งจริงเลย ก็ไม่ต้องมีรอบเก็บแต้มเก็บคะแนนนะครับ เริ่มเลยนะครับ วิธีการนะครับฝั่งขวาเราดูนะครับ ตรงจอย RT นะครับอันนี้จะเป็นคันเร่งนะครับ ส่วน LT นี่ตรงนี้จะเป็นเบรกนะครับจะเป็นเบรก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบังคับซ้ายขวา ถ้าจะเลี้ยวซ้ายโค้งซ้ายก็ทางนี้ แล้วก็ขวา ยกล้อก็ดึงมาข้างหลังนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับส่วนปรับอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี้เป็น ถ้าเบรกนะครับเบรกจะมี2อย่างอันนี้คือจะเป็นเบรกหน้านะครับเบรกหน้าก็คือ จะใช้ในการก่อนที่เราจะเข้าโค้งนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกหลังนะครับเบรกหลัง ถ้าบางทีเราต้องการเบรกฉุกเฉินเราก็กดพร้อมกันเลยก็ได้ครับ ถ้าอยากจะเพิ่มลดเกียร์อยากจะสับเกียร์เองนะครับนี่ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวลดเกียร์ ฝั่งขวาจะเป็นตัวเพิ่มเกียร์นะครับ อันนี้ก็มาเลือกยางครับ ถ้าเป็นรูป ไฟแบบนี้ก็แสดงว่าเขาแนะนำนะครับให้ใช้ยางหน้าเป็นยาง S หรือว่ายาง soft นะครับ ยางหลังเป็น M นะครับ medium ครับ ระบบเบรกอะไรนี่ผมจะไม่ปรับนะครับเพราะว่าปรับไม่เป็น <laughs> อันนี้เราเริ่มต้น คนที่1นะครับ ช่องปล่อยตัวที่1นะครับ โอเคนะครับ ขอเริ่มเลยนะครับ นี่ครับเร่งคันเร่งนะครับ กดปุ่มนี้ กดค้างไว้ครับมันจะเร่งคันเร่งไปแล้วเราก็บังคับนะครับซ้ายขวา พอถึงโค้งเราแตะเบรกนะครับแตะเบรกคือกดเบรกยาว กดเกียร์นิดหน่อยนะครับ นี่มีชนครับ ถ้ากรณีที่ชนกันเราอยากจะย้อนกลับไปนะครับให้เรากด ไม่ทันแล้วนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มให้เรากดย้อนกลับ ย้อนกลับไปตอนที่ยังไม่ชนนะครับนี่ เริ่มใหม่ได้นะครับแล้วก็กด A นะครับเพื่อ continue ปึ๊บ โอเคนะครับได้ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ เร่งคันเร่งไปบังคับไป ให้ดูตรง เส้นถ้ามันเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเราอัดคันเร่งได้เต็มนะครับแต่ว่าถ้าเราเจอเส้นสีแดงแบบปิ่มๆแล้วเนี่ยเราเริ่มแตะเบรกนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราแตะเบรกไม่ทันเนี่ยมันจะเลยมาอย่างนี้ ครับก็ค่อยๆฝึกไปครับ เนื่องจากเป็นคอม easy นะครับเราก็ เห็นไหมครับเราก็ขนาดเราบานโค้งขนาดนี้เรายังอยู่อันดับที่2ครับ โอเคนะครับ นี่นะครับโค้งก็จะพยายามโค้งให้สวยๆนะครับเวลา เราเข้าโค้งอ่ะสายตาเราต้อง ดูจุดที่เราจะไปนะครับไม่ต้องมองที่ตัวตูดของนักแข่งนะครับ ให้ดูเผื่อไว้นะครับให้เล็งจุดที่เราจะโค้งไปให้เล็งเผื่อไว้ นะครับ สายตาเราต้องจด จ้องที่เส้นตรงสีแดงเมื่อกี้นะครับ ประมาณนั้นแหละ ถัดออกไปนิดนึงนะครับเนี่ยสมมติว่าเราเห็นโค้งตาสายตาเราก็ต้องจับที่โค้ง ถ้าสายตาเราถูกละไปจาก จุดที่เรามองปุ๊บเนี่ย นะครับ มันจะหลุดโค้งครับ แล้วเราจะเผื่อไม่ได้นะครับ ลองฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกกับคอม Easy นี่นะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้าเราแตะเบรกมากจนเกินไปหรือว่าเรา เปิดคันเร่งมากจนเกินไปเนี่ยโอกาสที่เราจะล้มมีสูงมากนะครับ เห็นไหมครับ ต้องระวังด้วยนะครับ เวลาเราต้องรอจังหวะที่เรา เปิดคันเร่งนะครับ เปิดคันเร่งถ้าถึงจุด ที่เราแตะเบรกได้เราก็แตะนะครับ แต่นี่คอมเขาจะช่วยนะครับ ช่วยลดคันเร่งให้ เราก็ ดูนะครับ พยายามดูเส้นสีน้ำเงิน ถ้ามันขึ้นสีแดงปุ๊บเราเริ่มแตะเบรกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ พอเห็นจุดสีแดงอันนี้ชนกันนะครับ ถ้าชนกันเราให้กดตัวนี้นะครับ มันจะย้อนกลับให้ นะครับ ถึงจุดนี้ปุ๊บโอเคนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะเราใช้ความเร็ว ถ้าเราไปชนตูดเขาเนี่ย โอกาสที่จะล้มมีสูงมาก นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราแตะเบรกไม่ทันนะครับ มันก็เลยหลุดโค้งไป ครับ ถ้าขึ้นสีน้ำเงินปุ๊บให้คันเร่งเลยนะครับ ให้เร่งเลย เร่งไปเรื่อยๆลืมดูนะครับมัวแต่ดูจอย อย่าพยายามอย่าให้หลุดขอบสนามไปนะครับ กรณีนี้ถ้าเราเบรกไม่ทันเนี่ยผมจะใช้การปลด เกียร์ช่วยนะครับ การปลดเกียร์ช่วย มันจะช่วยทดแรงให้นะครับ มันจะได้มี engine brake นะครับ engine brake เนี่ยจะช่วยในการ ให้เราเบรกได้ไวขึ้นนะครับ มีเบรกอยู่ 3 แบบนะ ใช้ engine brake ใช้ เบรกหน้าเบรกหลังช่วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยใช้เบรกหลังครับ มันจะมีบางสนามที่เราเล่นไปแล้วเราต้องใช้เบรกทั้ง 3 ตัวพร้อมกัน บางทีเราเบรกไม่ทันครับ เนี่ย ครับ ใช้เบรกมือดีกว่าครับ เบรกมือช่วยนะครับ เห็นไหมครับ พอปลดเกียร์ปุ๊บสีน้ำเงินมันจะขึ้นมาเร็วขึ้น เพราะว่า มันจะทำให้เรา เข้าโค้งได้ไวขึ้นนะครับ เราก็แท็ก บางทีต้องเอียงหัวช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าบางที เราต้องเล็งจุดที่เราจะไปนะครับ อย่างโค้งนี้นี่ผมพลาดประจำนะ เพราะว่ามันเป็นโค้งหักศอกแล้วเข้าเส้นชัยพอดีนะครับ สนามช้าง ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะครับ อันนี้ขอบ่นหน่อยนะครับ สนามช้างนี่ยากตรงโค้งสุดท้ายนะครับ ยากตรงโค้งสุดท้ายโค้งหักศอกเนี่ยครับ ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ เอาไว้ดูว่ามีคน เรานำห่างจากอันดับที่2ขนาดไหนแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยว ขอย้อนกลับไปหน่อยเมื่อกี้มัวแต่หันหลังไม่ได้ดู ข้างหลังนะครับ ไม่ได้ดูข้างหน้ามัวแต่ดูข้างหลัง ปลดเกียร์ช่วยให้เส้นสีแดงมันลดลงหน่อย ปล่อยเบรกบ้างนะครับ เพราะว่า เห็นไหมครับ เห็นว่ายางเราอ่ะมันจะค่อยๆเสื่อมสภาพไปนะครับ บางทีเราแบนโค้งเยอะๆนะครับ ตรงฝั่ง ยางตรงหน้าปัดฝั่งซ้ายนะ มันจะถูกกินไปนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราเล่น Quick Mode เนี่ย เราไปปรับให้มันไม่ต้องกินหน้ายางก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นโหมดแข่งขันหรือว่าโหมดอาชีพอย่างนี้นะครับ ตัวยางนะมันจะมีการเสื่อมสภาพไปนะครับ เพื่อให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับ แบบยิ่งช่วงรอบท้ายๆเนี่ยยิ่งแบบรู้สึกว่ามันปัดนะครับ รู้สึกว่ามันปัด แล้วมันก็จะบังคับง่ายขึ้นนะครับ ผมว่าถ้าสภาพยางสดไปอย่างนี้ตลอดเนี่ย มันเข้าโค้งมันไม่ค่อย smooth นะครับ เนี่ยครับ เวลาเราเปิดคันเร่งขณะที่เข้าโค้งมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้ท้ายสะบัดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าจอย Xbox เนี่ยมันจะสั่นนะครับ สั่นบอก ถ้ามันสั่นแรงๆมากๆเนี่ยแสดงว่ามันใกล้จะล้มนะครับ ตรงนี้ ให้ดูธงแดงนะครับ เบรกไว้รอเลย เพราะว่าโค้งนี้นี่ ต้องแบบ ความเร็วต่ำกว่า100อ่ะ พูดง่ายๆ ถึงจะไปได้นะ แต่พอเราต่ำกว่า100ปุ๊บไอ้ AI มันแซงนะครับ เข้าโค้งไป บางทีถ้าเราแบบกินพื้นที่แบบ ขอบสนามมากๆอ่ะ ทีเราอาจจะโดน long lap penalty นะครับ หมายถึงว่า เรามีโอกาสที่เราจะโดนทำโทษนะครับ การ long lap เนี่ยในเกมไม่ต้องเราไม่ต้องไปเข้าพื้นที่ long lap เหมือน สภาพการแข่งจริงนะ มันจะตัดเวลาให้เราเองอัตโนมัติเลย ถ้าเราแบบขับไปเนี่ย มันจะลบเวลาให้เราเองอัตโนมัติเลย ถ้าเราแบบ โดน long lap penalty นะ แต่ว่าในเกมมันจะให้เราสะสมไปเรื่อย นะครับ long lap ของสนามบุรีรัมย์เนี่ยอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าเราทำผิดกติกาเราอาจจะแบบออกนอกสนามบ่อยจนเกินไปอย่างเงี้ย เราก็จะโดนนะครับ โดน long lap แต่ว่ากรณีของผมนี้ ยังไม่มีนะครับ เนี่ยถ้าเราไปเหยียบตรงเส้นสีเขียวหรือเส้นตรงเส้นลายๆมากจนเกินไป เราอาจจะโดน long lap ได้นะครับ ในเกมเนี่ยมันจะให้โอกาสอยู่ ประมาณ 5 ครั้งนี่แหละครับ เราเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ เนี่ย ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวลองตรงนี้ ไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ผมน่าจะไปตั้งเกณฑ์อันนี้มากจนเกินไปนะครับ ตั้งเกณฑ์ การลงโทษให้มันแบบ ช่วยเราจนเกินไปนะครับ มันก็เลย ทำให้ตัว long lap penalty มันไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวลองตรงนี้ดู ไม่ขึ้นอีกแล้ว <laughs> เนี่ยครับลักษณะการเข้าโค้งที่เราจะโดนทำโทษได้ง่ายๆก็คือการ กินเส้นสีเขียวหรือสีเส้นขาวขาวน้ำเงินมากจนเกินไปนะครับ มันเป็นการทำให้เราได้เปรียบผู้เข้าแข่งขันคนอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าเลยมาอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเป็นโซนสีฟ้า โอเค อีก 3 รอบนะครับ ถ้าแบบว่าเราเข้าโค้งมาแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าโอเคปลอดภัยแล้วเราก็เปิดคันเร่งได้เลยนะครับ รู้สึกว่าเล่นยากขึ้นกว่า 2021 อยู่พอสมควรนะครับ เจ้าตัวปี 2022 สายตาเรามองที่โค้งที่จะไปนะครับ มันจะ เรียบเนียนพอดีนะครับ เวลาเราเข้าโค้งไป อันนี้ผมปลดเกียร์แบบปลดเกียร์เต็มที่แล้วเพราะว่าโค้งที่ 12 เนี่ย เป็นอะไรที่แบบ โอกาสที่จะล้มสูงมากนะครับ นี่นะครับโอ้เรานำห่างแบบไกลมาก ถ้าเป็นการแข่งจริงเนี่ยอย่าล้มก็พอนะครับ แต่ว่าการล้มของในเกมเนี่ยสามารถย้อน replay กลับไปได้นะครับแต่ว่าเราจะเล่นออนไลน์นะครับ แล้วผมไม่ได้เล่นออนไลน์ เกือบ 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเมื่อกี้ อ๋อ มีโค้ง เมื่อกี้นะครับกับ จุดนี้ที่เราจะใช้ความเร็วสูงได้นะครับ คือ300 กว่าๆมีจากตรงเส้นชัยออกมานะครับกับตรงเมื่อกี้นะครับที่เราใช้ความเร็วได้300 กว่าๆนอกนั้นก็100นิดๆ200นะครับเกินไม่เกินนี้ ตรงนี้ก็ใช้ความเร็วอะไรไม่ได้มากนะครับตรงโค้ง7อันนี้ก็จะน่าจะได้ประมาณ200นะครับ คอมมันจะช่วยลดคันเร่งให้เราเองนะครับแต่ว่าถ้าใครเทพกว่านี้ก็ค่อยไปปรับ การบังคับให้มันสมจริงกว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่านี่มัน ล้มไปแล้วครับ <laughs> ปกติถ้ากินเส้นเขียวขนาดนี้นี่ผมว่าน่าจะเห็นไหมครับ เขตทางวิ่งเห็นไหมครับ long lap penalty มีคำเตือนขึ้นมาแล้ว1ขีดนะครับ ในกรณีที่เรากินทาง วิ่งไปข้างนอกนะครับ ใช้เบรกเท้าช่วยก็ได้ไหม ได้นะครับโอเคโค้งสวยเลยครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับตรงเส้นชัยออกมานี้นะครับโค้งต่อไปเราจะใช้ความเร็วได้แบบ สูงสุดเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครออกสตาร์ทได้ดีนะครับดูนะครับ เนี่ยรอบสุดท้ายแล้วนะครับดูนะครับ นี่ผมโค้งไว้รอเลยได้300เท่าไหร่328นะครับ โอเคไม่เป็นไร ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเราติด long lap แล้ว1ขีดนะครับ ตรงนี้ได้300ประมาณ314หรือแล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนมุมกล้องก็เปลี่ยนได้นะครับโดยการกดตรงนี้ลงไปครับ เราจะได้เป็นมุมกล้องแบบ หลายๆแบบนะครับ แต่ว่าไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับ เปลี่ยนยังไง อ๋อกดตรงนี้ หรือเปล่า นี่เห็นไหมครับ กดตรงปุ่มข้างๆปุ่มสตาร์ทนะครับ ถ้าใครถนัดแบบนี้ก็เชิญเลยนะครับผมไม่ถนัดนะครับผมเวียนหัวมาก เดี๋ยวจะเอามุมหมวกกันน็อกนี้ก็ได้ อ้าวผมโดนแซงผมโดนแซง <laughs> เอาไหมต้องได้แชมป์สิครับถ้าไม่ยอมก็เริ่มใหม่นะครับเมื่อกี้มัวแต่ไปปรับมุมกล้องให้ดูนะครับ ก็เลยโดนแซงไป ย้อนไกลไหมนี่ มาเริ่มใหม่ครับ ขี้โกงคอมนะครับคอม easy ก็โดนโกงครับ โค้งสุดท้ายปึ๊บปึ๊บปลดเกียร์ ตื้อเร่งคันเร่งเต็มที่ยกล้อ นี่นะครับเข้าที่1ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไปดูตอนรับถ้วยได้เลยนะครับ ใช้เวลาเกือบ20 นาทีในการเล่น ภาพก็สมจริงนะครับ ทีมดูคติ ดูตอนรับถ้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดสงสัยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาสอบถามดูได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะครับ ถ้า ยังเล่นแล้วรู้สึกว่ามันติดขัดตรงไหนก็ลองสอบถามมาดูนะครับผม ได้แชมป์ทีมแล้วก็ได้แชมป์ ดูคติ 2แล้วก็ Honda 1นะครับ จบนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ